ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมากับ The Game Award นั่นเองครับ หลายๆ คนเขาก็เริ่มเลือกกันแล้วว่าใครจะได้เป็น Game of the Year กันใช่ไหม ของเราก็เอามั่งครับ แต่เราไม่อยากเหมือนคนอื่นไง เราก็เลยมาสภาพนี้นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปโหวตพร้อมกันว่า The Game of the Year ปีนี้มีใครบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับ บางหมวดผมอาจจะไม่รู้จักเลย ผมก็โหวตข้ามๆไปแล้วกันนะครับ ก็ใครเป็นผู้โชคดีที่ผมโหวตให้ไปก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะ แบบนี้ง่ายกว่าเนาะ มาครับ มาที่หมวดแรกกันเลยดีกว่ากับ Best eSport Team นั่นเองครับ Best eSport Team นะครับ ต้องบอกว่าทางผมก็ไม่ได้ติดตามการแข่งขัน eSport ในเมืองนอกกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอโหวตข้ามๆไปแล้วกันนะ เพราะว่ามีให้เลือกทั้ง Gen G นะครับจาก League of Legends นะครับ NRG Valorant ครับ ทีม Falcon จาก Dota 2 หรือ Dota 2 นะ Mobile Legends Bang Bang ครับ แล้วก็ Counter Strike นะ และที่ผมโหวตไปก็คือ นี่แหละฮะ League of Legends เพราะว่าเคยเล่นครับ อย่างอื่นก็เคยเล่นเหมือนกัน แต่ชอบสุดคือ League of Legends ใช้วิธีโหวตแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหมวดที่ผมไม่คุ้นเคยแล้วกันนะ ส่วนหมวดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวถัดไปเราจะไล่ไปเลยแล้วกันนะ อันไหนที่ไม่คุ้นเราจะเอาให้หมดก่อนนะกันนะ Best eSport ผู้เล่น มีทั้ง Valorant League of Legends นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Valorant แล้วก็ Street Fighter แล้วก็ Counter Strike 2 นะครับ ทั้ง 6 คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ และแน่นอนนะครับ ผมเลือกคนนี้ครับ เรียบร้อยครับ นั่นแหละฮะ อย่างที่เห็น League of Legends แล้วครับ เลือกเกมซะมากกว่านะเนี่ยแบบนี้ไม่ดีนะเนี่ย ต่อมาครับ Best e-sport Game ในที่สุดก็ได้เลือกเกมสักที อะไรที่เรารู้เรื่องบ้างนะครับ ในหมวดนี้นะครับจะเป็น e-sport เกมประจำปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Counter Strike 2 นะครับ Dota 2 ครับ หรือ .A2 นะ ที่เราเรียกกัน League of Legends Mobile Legends Bang Bang และ Valorant ครับ และแน่นอนใน 5 เกมนี้นะครับ ผมก็ยังชอบ League of Legends อยู่ดีนะครับ
There is no one left.
และต่อมาเป็น Content Creator of the Year นะครับ ทั้ง 5 คนไม่ว่าจะเป็น Cardell Kaisen นะครับ โมซิเตริโคอ่านชื่อเขาไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วย และซากุระมิโกะครับ The Burn Peanut ครับ ทั้งหมดนี้ผมเคยดูแค่คนที่ผมอ่านชื่อไม่ออกครับ ผมไม่รู้ชื่อเขาแต่ผมเคยดูเขาอยู่บ่อยๆ ครั้งและเขาก็ ให้คำแนะนำอะไรดีๆเยอะนะ เกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วออกมาวิจารณ์อะไรเกมเยอะอยู่เหมือนกันก็โหวตให้เขาไปเลยกันนะครับสำหรับ category นี้นะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยสันทัดกับ category นี้สักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับคือ most anticipated game นะครับ หรือเกมที่เรารอคอยมากที่สุดครับ อย่างเกมแรกครับ 007 First Light นะครับ หรือ 007 นั่นเองครับ Grand Theft Auto นะครับ หรือ GTA 6 นะครับ Marvel Wolverine Resident Evil Requiem ครับ The Witcher ภาค 5 ครับผม ใครรอภาคไหนกันอยู่นะ ทั้ง 5 เกมนี้แน่นอนครับ ผมเลือกเกมนี้แน่นอน คิดว่า GTA เหรอ ฝันไปเถอะครับ 007 ครับ
I'm not loving the odds.
I've had worse.
In that case.
ตื้อตื้อ <laughs> แน่นอนนะผมเลือก 007 อยู่แล้ว ผมชอบที่สุดนะครับ และทำไมไม่เลือก Resident Evil รู้ไหมครับ เพราะว่ามันมาอยู่แล้ว ไม่รอแล้ว มันมาปีหน้าแล้ว เรารู้ชัวร์ 007 อยากเล่นที่สุด ก็ไว้ไปเจอกันในเกมอีกทีนะครับสำหรับ 007 นะครับ Best Adaptation ครับ จากเกมมา adapt เป็นหนังเป็นอนิเมะนะครับ ว่าเรื่องไหนน่าสนใจบ้างครับ เริ่มจากเรื่องแรกครับกับ A Minecraft Movie Devil May Cry Splinter Cell Dead Watch The Last of Us Season 2 ครับ แล้วก็ Until Dawn ครับ ทั้ง 5 เรื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่า Splinter Cell เป็นเรื่องเดียวที่ผมยังไม่เคยดูครับ ทั้งหมดผมชอบมากนะ แต่ผมคงไม่ใช่ The Last of Us Season 2 ครับ ผมชอบซีซั่นแรกมากกว่านะครับ และโหวตในวันนี้ผมจะให้เป็น A Minecraft Movie นั่นเองครับ
Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket! Release!
ก็คงไม่พ้นเรื่องนี้ครับ ถือว่าหลายๆคนไปดูก็หลายๆคนก็ชอบนะ ใครชอบ Minecraft แนะนำให้ไปดูนะ ห้ามพลาดเลย ต่อไปครับเป็น Best Multiplayer Game นะครับ หรือเกมที่แบบออนไลน์เล่นหลายคนนะครับ เริ่มจากเกมแรกครับกับ Arc Rider ครับ Battlefield 6 ครับ Elden Ring Night Edge นะครับ Peak และ Split Fiction ครับ ทั้ง 5 เกมนี้ต้องบอกว่าผมเคยเล่นแค่ 2 เกมเท่านั้นก็เลยบอกได้ยากมากเหมือนกันนะครับ คือ Battlefield 6 Split Fiction ครับ Peak หลายคนบอกว่าดีมาก Elden Ring ผมไม่เล่นนะครับ เพราะผมขายเครื่องทิ้งเพราะเกมนี้ด้วย ผมก็ไม่สนใจครับ ไม่โหวตให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Arc Rider ครับ มีแต่คนบอกว่าดีดีเกมดีมากครับ แต่ตอนนี้ผมชอบกับ Battlefield 6 มาก ผมเลือกเป็น Battlefield 6 นั่นเองนะครับ
You're playing a dangerous game, no doubt about it. Wouldn't be Dagger without insurmountable odds.
ต่อไปครับ Best Sport Racing ครับ เกมกีฬานะครับผม ต้องบอกว่าใน 5 เกมนี้มีเกมอะไรบ้างบอกก่อนบอกก่อน เกมแรกครับ EA Sport FC 26 F1 25 Rematch Sonic Racing Cross World และ Mario Kart World ครับ เห็นอะไรตรงนี้ไหม เห็นอะไรตรงนี้ไหม ผมเลือก Sonic ครับ นั่นแหละฮะ ผมชอบกว่า Mario Kart บอกตามตรงนะ Sonic ไปลองเล่นกันดูนะครับ เตรียมเตะผมแล้วทำไมไม่ใช่ Mario Kart วะเพ่ <laughs> พี่ใส่เสื้อ Mario นะ พี่จะหยามเกินไปแล้ว <laughs> Best Sim Strategy ครับ ก็คือเกมแบบวางแผนนะ แล้วก็เป็นซิมเหมือนกับว่าสร้างอะไรแบบนี้นะ ทั้งหมด 6 เกมนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าดูเดือดแต่ละเกมนะ เริ่มจากเกมแรกครับ Final Fantasy Tactics The Avalanche Chronicle จาก Square Enix ครับ เกมที่ 2 ครับ Jurassic World Evolution 3 Frontier Development นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Sid Meier Civilization ภาค 7 แล้ว และก็ Tempest Rising The Outer และ Two Point Museum ครับ ผมให้ Two Point Museum นะครับผม
The world is full of wonder, mystery, and culture. But it's also big, and who has the time, eh? So here at our museum, we grab that culture by the foot and bring it right to you.
ต่อมาครับ Best Family Game ครับ เป็นคนมี Family หรือเปล่า แม่เสียดายไม่มี Fast and Furious นะ ไม่งั้นจะโหวตให้นะครับ <laughs> 6 เกมนะครับ มี Donkey Kong Bananza นะครับ Lego Party นะครับ Lego Voyager นะ Mario Kart World Sonic Racing Cross World และ Split Fiction ครับ ในนี้ผมบอกเลยว่าเลือกยาก แต่เราค่อยๆตัดออกแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัดอันแรกเลย Donkey Kong Bananza นะครับ ผมว่ามันไม่ Family มัน Family Game แหละ แต่มันเล่น 2 คนเองนะ ใครครอบครัวใหญ่หน่อยก็แย่งจอยกันนะ ต่อมาครับเป็น Lego Party ครับ อันนี้ไม่เคยเล่นขอไม่โหวตแล้วกันนะครับ และก็มี 4 เกมที่อยู่ในใจผมเลยก็คือ Lego Voyager Mario Kart World Sonic Racing Cross World และ Split Fiction ครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่า Donkey Kong มาเล่น 2 คนแต่อีกคนหนึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ แต่ว่า Split Fiction กับ Lego Voyager เนี่ยเป็น 2 เกมที่เล่น 2 คนได้แบบเต็มที่มากๆนะ มันก็ดูย้อนแย้งกับที่ผมพูดไปนะ แต่ผมอยากโหวตให้ Lego Voyager มันดูเป็นเกมที่มิตรภาพต่อ Family มากเลย Fighting Game ครับ หมวดนี้ต้องบอกว่าบอกตามตรงว่าไม่ได้เล่นแนวนี้เลยครับ และก็คงจะโหวตให้จากตัวละครที่ชอบในอดีตแล้วกันนะครับ ก็จะมี 2XKO นะ Capcom Fighting Collection 2 ครับ Fatal Fury City of the Wolf ครับ Mortal Kombat Legend Collection ครับ แล้วก็ Virtua Fighter 5 Revo World Stage ครับ หรือ REVO นะ ในอดีตที่ผมเล่นบ่อยก็คือ Capcom Fighting Collection 2 นั่นเองครับ ต่อไปครับเป็น Best RPG นั่นเองครับ หรือ Role Playing Game นะครับ เป็นเกมแนว RPG มีเก็บเลเวล มีต่อสู้นะครับ จะเป็นสไตล์ไหนก็แล้วแต่ Turn Based ไม่ Turn Based นะครับ แล้วแต่เกมนะครับ ก็จะมี Avowed นะครับ Clair Obscur Expedition 33 ครับ Kingdom Come Deliverance 2 Monster Hunter Wilds และ The Outer Worlds 2 ครับ ต้องบอกว่าทั้ง 5 เกมนี้ดีทุกเกมไม่มีเกมไหนไม่ดีเลยครับ และแน่นอนครับ แฟนคลับแบบผมก็ Clair Obscur Expedition 33 หรืออะไรก็ไม่รู้ 33 นะครับ ได้ไปนะครับ1โหวตแล้ว โอ้โห เกมนี้ forever ต่อไปครับ Best Action Adventure ครับ มี Zelda ไหม อยากโหวต Zelda Zelda ไม่มา <laughs> ในหมวดนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 เกมนะครับ เกมแรกกับ Death Stranding 2 on the Beach ครับ Ghost of Yotei ครับ Hollow Knight Silksong ครับ Indiana Jones and the Great Circle ครับ และ Split Fiction และในปีนี้ผมจะให้ทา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  Ghost of Yotei ครับ
I will find every last member of the Yotei Six, and I will bring you peace.
ผมชอบมาก ชอบมาก ชอบอะไรที่เป็นซามูไรอยู่แล้ว ชอบมาตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับ กับ Ghost of Tsushima และครั้งนี้ก็ Ghost of Yotei ผมก็แฮปปี้กับเกมนี้มาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาครับเป็น Best Action Game นะครับ ในหมวดนี้ต้องบอกว่ามีแต่เกม โอ้โห ดี ๆ ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Battlefield 6 ครับ Doom the Dark Age ครับ Hades 2 ครับ Ninja Gaiden 4 และ Shinobi Art of Vengeance ครับ ต้องบอกว่าทั้ง 5 เกมนี้สัมผัสมาหมดแล้ว และก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เลือกยากว่ะโอ้ถ้าต้องเลือกนะครับ ผมคงให้ Shinobi Art of Vengeance ครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากแนะนำถ้าใครยังไม่เคยไปลองเล่นนะ ตอนนี้ราคาลดแล้วด้วย ไปลองซื้อมาเล่นกันดูครับ เป็นอีกเกมที่สนุกและมันมากๆเลย ต่อมาครับเป็นหมวดที่ผมโหวตไม่ได้แน่นอน เพราะผมไม่มีครับกับ Best VR AR Game นะครับ ไม่เคยเล่นสักเกมไม่รู้จักด้วย และไม่เคยมี VR ครับ ก็มี Alien นะครับ มี Arc Age Ghost Town Marvel Deadpool VR และ The Midnight Walk ไม่เคยเห็นตัวเกมจริงๆนะ แต่ผมชอบ Deadpool ให้ Deadpool ไปแล้วกันนะ <laughs> วิธีโหวตง่ายดีเนาะ
If you please. Adoring fans will be watching your every move.
ต่อมาครับ Best Mobile Game ผมบอกตามตรงนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่พยายามหาเกมมือถือเล่นนะครับ เวลาว่างๆ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีเกมไหนที่ ทำให้ผมเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ บอกตามตรงนะ แต่ใน 5 เกมนี้นะครับ มันจะมีอยู่เกมหนึ่งที่ผมเคยติดอยู่พักหนึ่งเลย อ่ะ มีเกมอะไรบ้าง 5 เกมนี้ที่เข้าชิงลงมานะครับ จะเป็น Destiny Rising ครับ Persona 5 The Phantom X Sonic Rumble Uma Musume Pretty Derby ครับ และ Wuthering Waves และแน่นอนครับ ผมโหวตให้ Uma Musume Pretty นะครับ บอกเลยว่า Pretty Derby ผมติดอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ น้องม้านะ น้องม้า น้องม้า ต่อไปครับผมกับ Best Debut Indie Game ครับ ในนี้มีทั้งหมด 4 นะครับ จะเป็น Blue Prince ครับ Clair Obscur Expedition 33 ครับ Despelote ครับ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยและ Dispatch ครับ มีอยู่ 2 เกมที่ผมรู้จักนะครับก็อะไรก็ไม่รู้ 33 กับ Dispatch ครับ ส่วน Blue Prince กับ Despelote นะครับ ผมไม่เคยเล่นและก็เพิ่งมารู้จักตอนมี เปิดโนมินีเมื่อไลฟ์ก่อน และก็ต้องบอกว่า Blue Prince คนบอกเยอะมากว่ามันสนุกมาก มันเป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ หาข้อมูลอะไรเงี้ย เป็นเกม Best Debut Indie Game เลยบอกให้ว่าหลายคนน่าจะต้องไปควรไปลองนะ แต่ผมไม่เคยเล่นไม่อยากโหวตให้นะครับเพราะไม่เคยเล่นถ้าต้องลองก่อนถึงจะอยากจะโหวตให้จริงๆนะ ในหมวดอินดี้เกมผมไม่อยากโหวตให้อะไรก็ได้ 33 ผมว่าเขาไม่ใช่อินดี้ไปแต่ละในส่วนตัวนะ แต่ในหมวดของอินดี้นะครับเผื่อใครหลายคนสงสัยว่า Clair Obscur มันเป็นอินดี้ได้ไง ก็อินดี้ก็คือมาจากทีมที่เล็กนะครับ อย่าง Clair Obscur ก็มีประมาณ 33 คนนะ จริงๆมัน 32 บวกหมา 1 ตัว นั่นแหละฮะเขาก็เลยได้เป็นอินดี้ด้วยในหมวดนี้ แต่ผมให้ Dispatch ครับ ผมชอบมากเลยกับสไตล์การที่เราได้เป็นผู้สั่งการฮีโร่ เกมดีนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะมีอัปเดต DLC อีกด้วยก็ติดตามกันได้ ตอนนี้เหมือนมีภาษาไทยนะ เป็น mod นะไปดูกันได้ครับ ต่อมานะครับกับ Best Independent Game ครับ กับอีกหนึ่งหมวดที่ผมไม่เคยเข้าใจมันสักปีเลยนะ และพยายามเข้าใจมันนะครับ ในหมวดนี้เขาจะบอกว่าเป็นหมวดที่ครีเอทีฟมากๆ มีความคิดสร้างสรรค์ที่สูงครับ มีเทคนิคต่างๆ ในการทำเกมออกมานั่นเองครับ ก็มี Absolum นะ Ball X Pet Blueprint Clair Obscur Expedition 33 ครับ Hades 2 และ Hollow Knight Silksong ครับ ถ้าเป็นในด้านความคิดสร้างสรรค์นะ ถ้าผมบอกตามตรงเลยนะ Hollow Knight ไม่ตัดทิ้ง Hades 2 ผมว่ามันก็ยังเหมือนเดิม มันเป็นเกมที่ออกจาก Early Access มาแล้วเป็นเกมสมบูรณ์แล้ว เกมดี เกมสนุกคะแนนดีมากไปลองเล่นนะครับ Clair Obscur Expedition 33 ถ้าถามว่ามันเคยมีเกมลักษณะนี้มาก่อนแล้วนะครับ ก็คงไม่โหลดไม่โหวตให้นะ และจากการที่แอบไปศึกษามานะครับ ในหมวดทั้งหมดนี้ผมคงให้Blueprint นะครับ
Location of the 46th room of my 45-room estate.
เพราะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีอะไรสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาในเกมด้วยก็ไปลองดูกันได้นะครับ หมวดนี้เลือกยากเลือกยาก เพราะว่าเราไม่ค่อยเข้าใจกับหมวดนี้เขาเท่าไหร่นะ Best Community Support ครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหมวดนะครับที่หลายๆเกมนอนมาหลายปีแล้ว ก็จะมี Baldur's Gate 3 ครับ Final Fantasy นะครับ Fortnite ครับ Helldivers 2 และ No Man's Sky ครับ และใน Community นี้คงหนีไม่พ้นนะครับ ล่าสุดผมคงให้ Baldur's Gate 3 ครับ ต่อมาครับเป็นหมวดที่ผมชอบมากเลยนะ ก็คือ Best Ongoing ครับ ปีที่แล้วผมจำได้เลยว่าคนที่ได้ไปก็คือ Cyberpunk นะ ปีนี้นะครับจะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น Final Fantasy 14 นะครับ Fortnite Helldivers 2 ครับ Marvel Rivals และ No Man's Sky ครับ ปีนี้จริงๆอ่ะเกมที่ ongoing มากๆ ก็ยังเป็น Fortnite อยู่นะ แต่มีอยู่เกมหนึ่งครับ ที่ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ถ้าคุณเอาไปเล่นนะ มันอัปเดตไม่หยุดและแถมอัปเดตฟรีตลอดด้วย No Man's Sky ครับ
This is for the explorers, the wanderers.
ผมขอโหวตให้ No Man's Sky นะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ท่องอวกาศนะครับประจนภัยสนุกมากๆ แนะนำให้นะครับว่าเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับ ต่อมาครับเป็นหมวดที่ดูจะละเอียดอ่อนซะหน่อยครับ กับหมวด Game for Impact ครับ หมวดนี้ครับเป็นหมวดที่feel ประมาณว่าแบบเป็นเกมที่แบบมีแรงปะทะในสังคมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่ามีแรงขับเคลื่อนทางสังคมด้วย และแน่นอนครับจะมี 5 เกมนี้ครับกับ Consume Me ครับ Dispelotte ถ้าผมอ่านชื่อผิดเกมนี้ขอไปนะผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย และต่อมาครับ Lost Record Bloom a Rage ครับ South of Midnight ครับ และ Wonder Stop ครับ ในหมวดนี้ต้องบอกว่าผมไม่เคยเล่นสักเกมเลย ผมรู้จักอยู่เกมเดียวด้วยกับ South of Midnight ครับ และผมจะบอกให้นะว่าเกมแรกอย่าง Consume Me เนี่ย เกมนี้ คะแนนมันสูงมาก เพื่อนๆอาจจะต้องลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน มีโอกาสก็ถ้ามีเวลาจะลองเล่นเหมือนกันนะ แต่ครั้งนี้ผมประเด็นคือผมตอนงานเปิดตัวเกมใน Xbox อะครับ ผมเคยแซวเกมนี้มาอยู่ก็คือ South of Midnight ว่าเกมอะไร1 frame rate หรอ จริงๆ มันเป็น stop motion ครับ ก็เข้าใจแหละ มันก็เลยมีความกระตุกแบบคล้ายๆ1 frame rate ที่แซวๆกันนะครับ และไหนๆเขาก็เข้าชิงแล้ว ผมคงขอโหวตให้เขาแล้วกันกับ South of Midnight ครับ
Hello?
ต่อมาครับเป็นหมวด Innovation in Accessibility ครับ ซึ่งหมวดนี้จะเป็นหมวดเกี่ยวกับการพัฒนาหรือว่าการปรับประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ครับ ให้เข้ากับความเป็นแบบเสถียรความเป็นกลางมากที่สุด ทั้งเทคโนโลยีแล้วก็คอนเทนต์นะครับ ช่วยเกมต่างๆนะครับ ให้แบบพวกเราได้ enjoy กันมากที่สุดครับ มีเกมอะไรบ้างที่เพื่อนๆ enjoy นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Assassin's Creed Shadow ครับ Atomfall ครับ Doom the Dark Age ครับ EA Sport FC 26 และสุดท้ายคือ South of Midnight ครับ ใน 5 เกมนี้นะครับ ผมคงโหวตให้ Doom the Dark Age เพราะผมรู้สึกว่า enjoy ที่สุดและเขาก็ปรับประสิทธิภาพของเกมมาได้ดีเลยนะ ต่อมาเป็นโหวตที่ผมรอโหวตมานานมากครับ นานยังไง อยากโหวตครับ อยากโหวตมาตั้งแต่วันแรกที่ดูนอมินีแล้วครับผม กับ Best Performance ครับ Best Performance นะครับ มีมาทั้ง 6 คนนะครับ เป็น Ben Star จากอะไรก็ไม่รู้ 33 ครับ Claire Cox จากอะไรไม่รู้ 33 ครับอิริกะอิชินะครับ จาก Ghost of Yotei นะ ก็คือตัวละครเอกเลย Jennifer English ครับ จาก Expedition 33 ครับ และก็คุณโคนาสุกาโต้ครับ จาก Silent Hill F ครับ และคุณ Troy Baker จาก Indiana Jones and the Great Circle และแน่นอนครับ ชาวไทยแบบเราชาวเรานะครับ ก็ต้องโหวตให้คุณคาโต้อยู่แล้วนะครับ
ひなこもいたんだ。
もうあからさま。
何の話？
右の右。おお。
หรือจะเถียงจ้ะหรือจะเถียง นี่แหละโหวตแล้วเรียบร้อยโหวตแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> ช่างเป็นงานประกาศรางวัลที่เอียงเหลือเกินนะครับ ต่อไปครับ Best Audio Design นะครับ ต้องบอกว่ามี 4 เกมที่ผมเคยฟังและมี 1 เกมที่ผมทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เกมแรกครับกับ Battlefield 6 ครับ Clair Obscur Expedition 33 ครับ Death Stranding 2 On the Beach ครับ Ghost of Yotei และ Silent Hill F ครับ และแน่นอนครับใน 4-5 เกมนี้ ถ้าในส่วนของ sound ผมชอบ Clair Obscur Expedition 33 ที่สุดครับ
Tam talilam, vacarme, S'en va dans lumi aeternam.
ต่อมาครับเป็น Best Score and Music นะครับ ก็คือคนสร้างเพลงนะครับแบบ create เพลงขึ้นมาที่เป็นสไตล์เป็นของตัวเองมาก ๆ เลย ต้องบอกว่าจะมีHollow Knight Silksong Hades Clair Obscur Expedition 33 Ghost of Yotei และก็ Death Stranding 2 on the Beach นะครับ ทั้ง 5 เนี่ยผมต้องบอกว่าผมก็ฟังเยอะที่สุดแต่ก็คงไม่พ้น Clair Obscur 33 นะครับ ต่อไปครับเป็น Best Art Direction นะครับ ก็คือเป็นการ create สิ่งต่างๆนะครับ ไม่เป็นว่าจะเป็นเทคนิคหรือ Artist Design หรือ Animation นะครับ ผู้เข้าชิงรางวัลก็จะมี Clair Obscur Expedition 33 ครับ Death Stranding 2 on the Beach ครับ Ghost of Yotei ครับ Hades 2 และ Hollow Knight Silksong ครับ ถ้าจัดทั้งหมดนะ ถ้าเทียบเป็นงานอาร์ตนะครับ ส่วนตัวผมชอบ Ghost of Yotei ที่สุดนะ ต่อไปครับเป็น Best Narrative นะครับ ก็คือ Outstanding Storytelling ครับ ก็คือเล่าเรื่องได้แบบอุ้ยไม่แบบอลังการงานสร้างครับ ที่จะทำให้เราติดตามไปในเกมได้ตลอดนั่นเองครับ ก็จะมี Clair Obscur Expedition 33 ครับ Death Stranding 2 on the Beach ครับ Ghost of Yotei ครับ Kingdom Come Deliverance 2 และ Silent Hill F ครับ ทั้ง 5 เกมนี้มี 2 เกมผมไม่เคยเล่นครับ กับ Death Stranding 2 และ Kingdom Come Deliverance 2 ครับเราจะไม่ได้โหวต 2 เกมนี้ละกัน เพราะเราไม่สามารถตัดสินได้ จะขอตัดสิน 3 เกมนี้เท่านั้นนะครับ กับ Clair Obscur Expedition 33 ครับ Ghost of Yotei และ Silent Hill F ครับ ทั้ง 3 เกมนี้ต้องบอกว่า Clair Obscur นะครับ 33 เนี่ยผมตื่นเต้นถึงแค่ Chapter 2 ครับ หลังจากนั้นจะเป็นการเล่นเรื่อยๆ สนุกๆ เพลินๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องก็ยังอยากรู้อยู่มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดตกใจตอน Chapter 1 Chapter 2 มันจะมีจุดพีคแค่ช่วงนั้นสำหรับผมนะ ส่วน Ghost of Yotei ก็มีความรู้สึกเหมือนเล่นภาคแรกสักหน่อยนะสำหรับเนื้อเรื่องนะก็เป็นล้างแค้นแก้แค้นเหมือนเดิมนะครับ ผมเล่นไปตั้งนานแก้แค้นไป 3-4 คน ก็มันก็เป็นเนื้อเรื่องไล่ตามแก้แค้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รู้สึกติดตามเมื่อไหร่ไม่ได้เล่นต่อก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อันหนึ่งที่เราอยากติดตามและอยากรู้มากๆก็คือหน้าตาของพี่สาวใน Silent Hill F จะเป็นยังไง อันเนี้ยไปลองดูกันได้นะครับ กับ Silent Hill F ครับ และแน่นอนผมโหวตให้ Silent Hill F ครับ
全然私。ほら。これね、私一番最初に撮りました。このシーン。覚えてるわ。
ต่อไปครับเป็น Best Game Direction นะครับ การกำกับและการออกแบบเกมครับ ที่แบบว่าแปลกไม่เหมือนใครอะไรแบบนี้ก็จะมี Clair Obscur Expedition 33 ครับ Death Stranding 2 on the Beach ครับ Ghost of Yotei Hades 2 และ Split Fiction และแน่นอนครับผมให้ Split Fiction 2 นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นหัวข้อสุดท้ายของเรา และเป็นโหวตนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าโหวตทั้งหมดมาจากผมคนเดียวเลยนะครับ ตัดสินใจกันเองตอนนี้เลยนี่แหละ และก็คือหมวด Game of the Year ของปีนี้นะครับ ทั้ง 6 เกมจาก Game Award มี Clair Obscur Expedition 33 Death Stranding 2 on the Beach Donkey Kong Bananza Hades 2 Hollow Knight Silksong และ Kingdom Come Deliverance 2 เกมที่ผมอยากให้เป็น Game of the Year ในปีนี้ คงหนีไม่พ้นครับ Clair Obscur Expedition 33 นั่นเองนะครับ
I know it seems absurd to offer oblivion as recompense, but
She'll never paint again.
ก็คงโหวตให้เกมนี้เป็นที่แน่นอนครับ และเหตุผลของผมนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ที่สุดของปีนี้นะ ส่วนตัวผมมีหลายเกมที่ผมได้ลองเล่น แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้าชิงอะไรด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีเกมที่ชอบอยู่แล้วด้วย แต่ที่ผมอยากให้เกมนี้ เพราะผมอยากให้เขาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมให้ราคาถูกลงด้วย ผมให้เขาเป็น Triple A นะจริงๆเขาบอกตัวเองว่าเป็นแค่ 2A นะหนึ่งตัวนี้พี่ขับเคลื่อนพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ ว่าเฮ้ยเนี่ยเขาใช้คนแค่นี้นะ เขาเป็น Game of the Year และผมอยากให้เกมแบบนี้ออกมาเยอะๆครับ เราจะได้เล่นเกมสนุกๆ มันๆ ดีๆ นั่นเองครับ คุณภาพในราคาที่เราเอื้อมถึงนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ Game of the Year by vodunpack ครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับปีนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ใน Game of the Year ปีหน้านะครับ ถ้าเขายังมี สวัสดีครับ บ๊ายบาย